อ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับขอข้ามไปที่ นพพรวิเคราะห์เลยครับจริงๆแล้วมีข่าวของลุงพลนะฮะซึ่งวันนี้ศาลได้มีการ ลงมตินะฮะ ให้ลุงพลมีความผิดเรื่องราวของการซุกไม้นะครับ ซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจครับ แต่ว่าศาลให้รอลงอาญานะฮะ มีความผิดและก็ถูกปรับด้วยรายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเล่าให้ฟังเพราะว่าเวลาจำกัดครับ อยากจะเล่าเรื่องนี้ต่อให้ฟังนะครับเรื่องราวของตอนนี้ที่คณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับให้น้ำหนักการแก้ปัญหาการฟื้นตัวเศรษฐกิจมากกว่านะครับที่จะแก้ปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อครับ ในขณะเดียวกันทางด้านคุณลมเปลี่ยนทิศชี้ว่าปัญหาเงินเฟ้อน่าจะแรงขึ้นครับนะฮะอาจจะแรงกว่าที่ผ่านมาด้วย อันนี้เป็นมุมมองของคอลัมนิสต์จากไทยรัฐนะครับแต่ว่ากรรมการนโยบายการเงินให้น้ำหนักของการฟื้นตัวมากกว่าการแก้ปัญหาเงินเฟ้อแต่ว่าเราก็คงจะไม่สามารถทิ้งความเห็นของทางด้านคอลัมนิสต์ได้ทำไมคุณลมเปลี่ยนทิศจึงคิดว่าค่าครองชีพ ที่แพงกว่ากำลังจะมาครับ จากคอลัมน์นะครับหมายเหตุประเทศไทยของลมเปลี่ยนทิศบอกว่านะครับศูนย์ดุสิตโพลได้มีการสำรวจความหนักอกหนักใจของคนไทยณวันนี้นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มีนาคมพบว่าเรื่องที่คนไทยหนักอกหนักใจมากที่สุดก็คือของแพงน้ำมันแพงค่าครองชีพสูงครับ หนักอกหนักใจให้น้ำหนักเรื่องนี้สูงถึง แปดสิบเก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่ทำให้หนักอกหนักใจคือของทุกอย่างขึ้นราคาครับและก็เรื่องที่คนไทยหนักอกหนักใจเป็นอันดับสองคือการแก้ปัญหาของรัฐบาลร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ผลโพลยังพบว่าประชาชนคนไทยณวันนี้มีเงินไม่พอใช้และก็มีหนี้สินครับหรือมีพอใช้แต่ก็ไม่มีเงินเหลือเก็บผลโพลของศูนย์ดุสิตโพลแต่จากแตกต่างจากผลโพลเฉลี่ยนายกชอบฟังแบบคนละขั้วกันเลยครับ ไม่รู้ว่าโพลไหนนะ วันนี้ของแพงน้ำมันแพงค่าครองชีพสูง ยังเพิ่งเริ่มต้นครับฟังข้อมูลของ ไอ เอ็ม เอฟ ครับก็คือกองทุนการเงินระหว่างประเทศและก็สภาพัฒน์และจะหนาวครับทั้งๆที่อากาศร้อน ทางด้าน ไอ เอ็ม เอฟ แถลงข้อมูลผ่านเว็บไซต์บอกว่าสงครามรัสเซียยูเครนในครั้งนี้ครับกระตุ้นให้ราคาอาหารและก็พลังงานเพิ่มขึ้นทำให้อัตราเงินเฟ้อพุ่งครับลดทอนมูลค่ารายได้ของผู้คนและก็บั่นทอนความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจทำให้นักลงทุนเกิดความไม่แน่ใจนำไปสู่การปรับลดราคาสินทรัพย์ส่งผลให้เกิดการไหลออกของเงินทุนจากตลาดเกิดใหม่ทั้งหลายด้วยโดย ไอ เอ็ม เอฟ จะมีการปรับลด จี ดี พี โลกล่าสุดที่ระดับ สี่จุดสี่ ลงมาอีกเร็วๆนี้ครับ ในขณะที่เอเชียเอง ไอ เอ็ม เอฟ ก็คาดการณ์ว่าผลกระทบที่รุนแรงที่สุดจะเกิดขึ้นกับประเทศผู้นำเข้าน้ำมันในอาเซียนรวมทั้งอินเดีย ซึ่งไทยเองก็นำเข้าน้ำมันวันละ หนึ่ง ล้านบาร์เรลครับ วันก่อนนี้ทางด้านท่านท่านรัฐมนตรีสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาครับรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็นำทีมรัฐบาลแถลงมาตรการลดการลดค่าครองชีพประชาชน ในขณะที่คุณอนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒน์ได้วาดภาพราคาน้ำมันดิบดูไบให้ดูว่าราคาเฉลี่ยตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบสอง มีนาคมปี หกห้า อยู่ที่ บาร์เรลละ เก้าสิบสี่จุดสอง ดอลลาร์ครับ สูงกว่าที่สภาพัฒน์คาดการไว้บอกว่าจะอยู่ที่ประมาณบาร์เรลละ เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบสอง แต่ของจริงอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสอง ครับ ส่งผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อและก็เศรษฐกิจของไทยเราทางด้านสภาพัฒน์จึงร่วมกับแบงก์ชาติครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังจัดทำคาดการไว้ สาม สมมติฐานคือ สาม scenario ครับ คือ หนึ่ง สมมติฐานที่หนึ่งครับน้ำมันดิบดูไบเฉลี่ยบาร์เรลละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ จะทำให้ดีเซลขายปลีกนี่ขายลิตรละ สามสิบสาม บาท เงินเฟ้อจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี จะขยายตัวเพียงแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติฐานที่สองครับน้ำมันดิบดูไบเฉลี่ยบาร์เรลละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับดีเซลจะเปลี่ยนเป็นลิตรละ สี่สิบ บาท เงินเฟ้อจะอยู่ที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี จะขายขยายตัวเพียงแค่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ และก็สมมติฐานสารที่สามครับน้ำมันดิบดูไบเฉลี่ยบาร์เรลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ จะทำให้ดีเซลขายปลีกอยู่ที่ราคาลิตรละ สี่สิบหก บาท เงินเฟ้อจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี จะขยายตัวได้เพียงแค่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ต้นทุนราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้นทำให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นสูงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และจะทำให้ต้นทุนราคาปุ๋ยและก็อาหารสัตว์แพงขึ้นด้วยครับ สมมติฐานทั้งหมดที่กล่าวมายังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่กำลังจะเกิดขึ้นครับค่าครองชีพแพงมหาโหดกำลังจะมาเยือนคนไทยอีกครั้งหนึ่งไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ เริ่มตั้งแต่ราคาก๊าซหุงต้ม หนึ่ง เมษายนจะราคาขึ้นไปกิโลกรัมละ หนึ่ง บาท ถังหนึ่ง สิบห้า กิโลกรัมก็คือขึ้นไปถังละ สามร้อยสิบแปด บาทกลายเป็นถังละ สามร้อยสามสิบสาม บาทครับถ้าเผื่อรัฐบาลไม่อุ้มนะต้องขายสูงถึงถังละ สี่ร้อยหกสิบสาม บาท และก็จะขึ้นอีกเป็นถังละ สามร้อยหกสิบสาม บาท น้ำมันดีเซลรัฐจะตรึงราคาไว้ที่ สามสิบ บาทจนถึง สามสิบ เมษายน และก็ หนึ่ง พฤษภาคมจะขึ้นราคาขายปลีกดีเซลสูงกว่าลิตรละ สามสิบ บาท พร้อมกับขึ้นค่าไฟเป็นหน่วยละ สี่ บาท ซึ่งจะทำให้ค่าขนส่งโลจิสติกแพงแพงขึ้น ต้นทุนการผลิตสินค้าแพงขึ้น ซึ่งจะทำให้เงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นกว่าที่คาดไว้ในสมมติฐานในสมมติฐาน สาม ข้อแน่นอนครับ และก็ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือราคาอาหารจะพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ครับจนถึงขั้นโหดเลยทีเดียว นอกจากราคาน้ำมันก๊าซค่าขนส่งค่าไฟฟ้าเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นแล้วปุ๋ยที่ขาดแคลนอาหารสัตว์ที่ขาดแคลน supply chain ต่างๆที่ขาดแคลนรวมทั้งบรรจุภัณฑ์ต่างๆอย่างเช่นกระป๋องพลาสติกก็จะมีราคาแพงขึ้นไปอีกซึ่งจะทำให้อาหารทุกอย่างมีราคาแพงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ วันเวลาแห่งความยากลำบากกำลังจะมาถึงไม่อีกกี่วันข้างหน้านี้ครับเริ่มแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปโปรดเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดีครับ ทั้งหมดนี้เป็นความเห็นของทางด้านคุณลมเปลี่ยนทิศครับในขณะที่คณะกรรมการนโยบายการเงินไม่ได้มองว่ามันจะเลวร้ายขนาดนั้นครับส่วนจะเชื่อใครนี้นะฮะก็ต้องใช้ดุลยพินิจเองครับ แต่ว่าถ้าเผื่อถามผมนะครับต้องการเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ ทางด้านถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาครับเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี และก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำครับและก็รวมทั้งการเปลี่ยนโช้คอัพแล้วก็เติมสารไนโตรเจนด้วยนะฮะไปที่นี่แหละครับถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับวันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาค ภาคบ่ายก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนะครับพรุ่งนี้เช้าผมกลับมาเวลา หกนาฬิกากับสิบนาทีครับเย็นนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดชื่นตลอดทั้งวันและทั้งคืนสวัสดีครับ